สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์นะครับ ขั้นตอนการหาระบบเทรดของตัวเองนะครับ ก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ในการที่เราจะหาระบบเทรดด้วยตัวเองเนี่ยครับ ก็มีขั้นตอนประมาณนี้นะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับ อันนี้ส่วนตัวที่ผมทำอยู่นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ไปหาตามอินเทอร์เน็ตนะครับ YouTube นะครับ ที่มีเขาสอนฟรีนะครับ แล้วก็นำมาทำเป็น template นะครับ แล้วก็ backtest ด้วยมือนะครับ แล้วก็ดูสถิตินะครับ ว่าจดสถิตินะครับ ย้อนหลัง 1 ปี 2 ปีนะครับ เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ ถ้าดีนะครับ เราก็เก็บเข้ากระเป๋านะครับ เป็นหนึ่งกลยุทธ์ในการเทรดนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเทรดไปหา time frame หาคู่เงินไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเวลาในการผมมาพบว่าเวลาในการหาเนี่ยทำ backtest เนี่ยมันนานมากนะครับ ผมก็เลยนะครับ ย้ายมานะครับ ฝั่งขวานะครับ ก็คือผมก็จะหากลยุทธ์ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ไปเอาไปเขียนเป็น EA เพื่อในการ backtest optimize นะครับ ซึ่งจะลดระยะเวลาแบบต่างกันแบบรวดเร็วมากครับ 10 ปีนี่แค่ประมาณครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้ครับ แล้วแต่ว่า EA เราเนี่ยใส่เงื่อนไขเยอะหรือมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างแบบที่ผมทำเลยนะครับอย่างนี้ครับ อย่างเช้านี้นะครับ ผมก็เปิดมานะครับ YouTube นะครับ ผมติดตามของ Sharing Trade School นะครับ ผมก็เป็นนักเรียนนะครับ ที่โรงเรียนกับที่นี่นะครับ ก็เจอว่าEP ที่ 128 เนี่ยมันน่าสนใจนะครับ ก็เลยจับมาทำเป็น template นะครับ เรียนรู้แล้วก็ทำเป็น template อย่างเงี้ยนะครับ ตามที่อาจารย์สอนมานะครับ พอจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ดูความเป็นไปได้ว่ามันสามารถเขียน EA ได้ไหมนะครับ ผมก็เลยมาลองเขียน EA ดูนะครับ พอลองเขียน EA เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ทำการ backtest นะครับ optimize นะครับ เนี่ยอันแรกก็จะเห็นว่าเห็นไหมฮะกำไรแค่20ถึง200เองนะครับ พอเรา optimize เสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาเป็น 2,000 ประมาณนี้ครับ เราก็จะได้ค่า setting นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็แสดงว่าเราก็รู้แล้วว่าเราต้องเรากลยุทธ์เนี้ยใช้ได้นะครับ แล้วก็ result มันก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ เมื่อเรา run backtest เสร็จนะครับ อันนี้มูล quality 90% นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อโดยตรงนะครับ แต่ว่าขอพี่คนอีกคนมานะครับ Data ก็ประมาณ 99 นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเอาไปในใส่ในของ Myfxbook นะครับเพื่อจะให้มันแบบ summary data ต่างๆ มาให้นะครับ ก็จะเห็นว่า drawdown 28% อย่างเงี้ยครับ daily 0.34% monthly 10% นะครับ ที่สำคัญก็คือจะเห็นว่า win rate เนี่ยไม่เยอะเลยนะครับ 52% นะครับ เทรด 52 ไม้ 1 ปี 52 ไม้ อันนี้เป็น Data ปี 2020 นะครับ 1 ปีเทรดแค่คู่เงิน EU นะครับ 52 ไม้นะครับ เนี่ยแล้วก็เรามาดูรายเดือนนะครับ ก็จะเห็นว่า กลยุทธ์เนี่ยสามารถที่จะทำให้เราติดลบต่อเนื่อง 3 เดือนเลยนะเรารับได้ไหม แล้วเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะครับ มีเดือน 7เนี่ยครับขึ้นไป 65% นะครับ อย่างนี้ครับ ก็คือเนี่ยเป็นที่มาของการ confirm 1กลยุทธ์นะครับ ที่ผม ทำอยู่นะครับ สำหรับใครสนใจนะครับ อยากทดลองใช้อยากได้ EA ไฟล์นะครับไปพัฒนาต่อ นะครับ ก็สนใจก็ ทักมานะครับเนาะผมก็ คิดไม่แพงนะครับ ก็มี ขอแค่ค่ากาแฟนิดหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับ